ที่ข่าวนี้อยู่ในเขตบางเขนนะครับกรุงเทพมหานครใครที่ชอบทาน ไส้กรอกอีสานใครที่ชอบทานเนี่ยไก่ยอนะฮะฟังทางนี้ นะฮะหลายชิ้นนะฮะหลายกิโลที่อยู่ในท้องท่านเนี่ยอาจจะมาจากผู้ผลิตนะครับเนี่ยไก่ยอเถื่อน ไส้กรอกอีสานเถื่อน
ครับ
จากเจ้านี้ก็ได้เพราะว่าเขาส่งในหลายพื้นที่เลย
เถื่อน
อืม
เถื่อนฮะบุกไปจับโรงงานไก่ยอเถื่อน
เถื่อน อืม
ผลิตไส้กรอกอีสานเถื่อนอยู่ที่ย่านบางเขนเนี่ยส่งขายทั่วกรุงเทพนี่เห็นไหม
ดูประตูโรงงานนี่ก็รู้แล้ว เออเนี่ย
มีผ้าห่มอยู่เหรอ
ฮะ
ผ้าห่มมาตากหน้าโรงงานหรือไง
<laughs>
นี่นะครับ
ไม่รู้ผ้าห่มหรือผ้าถุง
เป็น
อ่ะ
เป็นภาพของตำรวจสอบสวนกลางนะฮะตำรวจไซเบอร์เนี่ยนำกำลังเข้าตรวจค้นทลายโรงงานผลิตไก่ยอและก็ไส้กรอกอีสานเถื่อนย่านบางเขนไปตรวจยึดไก่ยอและก็ไส้กรอกอีสานเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าประมาณสักเกือบแปดร้อยกิโลนะ
นี่
สืบเนื่องมาจากว่ามีมาตรการเฝ้าระวังการผลิตอาหารที่ผลิตโดยไม่ได้รับอนุญาตนะฮะจากออย.ของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเอาไปจำหน่ายลักลอบจำหน่ายเขาก็ไปตรวจสอบนี่นะฮะทีนี้นะครับไปพบเนี่ยเจ้าของบ้านเนี่ยชื่อว่านางสาวโชติกาหรืออ่านโชติกาก็ไม่รู้ล่ะนี่นะครับเนี่ยแสดงตัวว่าเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ที่ว่านี้เจ้าของบ้านเขาไปยึดอะไรก่อนยึดไส้กรอกอีสานไก่ยอเนื้อสดประมาณสักสี่ร้อยห้าสิบกิโลกรัมมาก่อนอุปกรณ์ที่ใช้ในการผลิตอีกหลายรายการไปยึดไก่ยอไส้กรอกอีสานส่วนผสมต่างๆเนี่ยนะฮะเจ็ดร้อยกว่ากิโลมีเครื่องจักรมีเครื่องบรรจุภัณฑ์ในการผลิตลูกชิ้นกว่าสิบห้ารายการบางจุดเนี่ยไปพบอะไรรู้ไหม ขี้หมา อยู่ในพื้นที่ในการผลิต <laughs> นี่ผลิตไส้กรอกอีสานนะครับไก่ยอด้วยก็แสดงว่าทั้งหมาทั้งคนนี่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 เห็นไหม ไอ้หมาเจ้าเวรเจ้ากรรมเนี่ยก็เสือกไม่ใช่ประทานโทษดันมาขี้ตรงนี้ประทานโทษนะนี่นะฮะนี่มันก็เลยถ่ายมาโอ้โหเนี่ย อุจจาระจะแตก
อืม
อุจจาระจะแตกแล้วก็อะไรนะอาเจียนจะพุ่งออกมาใครที่เห็นที่ว่าเนี่ย
อืม
คือเจ้าของเนี่ยรับสารภาพว่าไก่ยอและก็ไส้กรอกอีสานเนี่ยผลิตจริงไม่ได้รับอนุญาตจริงนะฮะไม่มีเลขสารบบอาหารแต่อย่างใดใช้บ้านพักนี่ดัดแปลงเป็นสถานที่ผลิตและก็นำไปแช่ไว้ในถังน้ำแข็งขนาดใหญ่เพื่อรอจำหน่ายให้กับลูกค้าเขาก็ถามว่าไอ้ที่คนมารับเนี่ยส่งไปขายที่ไหนนี่ตลาดสี่มุมเมืองนี่ก็ส่งว่าอย่างนั้นตลาดบางกะปิก็ไปส่ง
อืม ครับ อ่า
นี่นะครับเนี่ยส่งวันนึงเนี่ยโอ้โหเนี่ยนะเขาบอกว่าเนี่ยประมาณสักหนึ่งหนึ่งหนึ่งร้อยกิโลนะผลิตมาเนี่ยร้อยกิโลเฉลี่ยเดือนนึงเนี่ยนะส่งเนี่ยประมาณสัก หนึ่งพันหกร้อย กิโลทำมาแล้วสี่ปี
ครับ อืม
นี่เอา ใครที่รับประทานเข้าไปชอบนะไส้กรอกอีสานประเภทนี้แต่ประทานโทษนะไม่ใช่ทั้งหมดนะ
ครับ
ไม่ใช่ทั้งหมดที่เป็นของเถื่อนนะแต่ว่าเขามาเจอเจ้านี้
อ่า
ผลิตเถื่อนเลยนะฮะสุดท้ายเขาสั่งปิดนะสั่งปิดโรงงานชั่วคราวก่อน เอาไปตรวจสอบแล้วก็เอาคนผิดเนี่ยไปจัดการตามกฎหมาย ระวังโทษความผิดนี่นะฮะระวังโทษไม่เกินเนี่ยปรับไม่เกินเนี่ยสามหมื่นบาทนะและผิดพรบเรื่องอาหารเนี่ย นะครับทีนี้วินมอเตอร์ไซค์นี่เนี่ยทางนั้นนั้นเลยเอามาแช่ไว้
อืม
วินมอเตอร์ไซค์นะครับที่อยู่บริเวณนี้ก็บอกเลยบอกว่าเนี่ยเห็นนะเห็นรถตู้ทึบเนี่ย มารับ มารับเลยคือทึบๆเนี่ยมารับเลยนะครับไม่ทราบว่ารับไปส่งไหนว่าอย่างนั้นเถอะอ้าวเดี๋ยวฟังเสียงวินหน่อยอ่าคือเรียกว่าเนี่ยนอกจากจะรับผู้โดยสารแล้วยังสังเกตการด้วย
ทำส่งแบบพวกตลาดสดหรือเป็นเหมือนธุรกิจครอบครัวอะไรเนี่ยครับ
อ๋อ เปิดมาหลายปีแล้วเหรอ
หลายปีแล้วอะครับ
เป็นเป็นถึงสิบปีไหม ไม่ถึง
น่าจะ น่าจะถึงสิบปีมั้งเป็นบ้านเป็นอะไรเหมือนเขาทำแบบธุรกิจครอบครัวอย่างเงี้ยเหมือนเหมือนเขาทำเสร็จแล้วก็แบบเหมือนมีรถพวกรถตู้ทึบพวกอะไรมารับอย่างเงี้ย
อ่าเห็นไหม
ครับ
นี่เจ้าของบ้านเนี่ยรับเลย ผลิตทุกอย่างไม่มีใบอนุญาต
เหรอ
อ่าใช่
ผมชอบนะ
ชอบอะไรฮะ
ไส้กรอกอีสานเนี่ย
เดี๋ยว
ชอบกินชอบกิน เออนะครับ ก็เราก็ไม่รู้หรอก
ไม่รู้
เวลาซื้อกินเนี่ยเขาไม่ไม่ได้เอาฉลากไอเอา
ไม่รู้
เอาไอ้ซองมาให้ดูว่ายี่ห้ออะไร เขาก็ทำทอดขายมันอร่อย มาตั้งบนจานร้อนๆเนี่ย กินหมดครับ
อืม
ไม่ถามด้วยมาจากที่ไหนยังไง
ใช่
นะฮะ ก็ เราไม่สามารถรู้ได้ เราเป็นผู้บริโภค
อืม
นะฮะ แต่ที่มาแต่ถ้าเกิดเราไม่เห็นเราไม่ได้คิดอะไรไง มันอร่อยก็จบ แต่พอเห็นถ้าถ้าสมมุติว่ามันมาจากที่นี่ มันก็จะรู้สึกอยู่หน่อยนึง เออแต่ถามว่ากินไหม
เออ
หยุดกินหรือเปล่ามันก็ไม่หยุดนะ
อืม
มันก็ยังกินต่อ
คนชอบก็ยังชอบอยู่
<laughs> บางคนเนี่ย เอ่อที่เขาทำขายแบบรถ ซาเล้งพ่วงอะ
รถเข็นรถเข็น
รถเข็นอะไรพวกเนี้ยเขาก็ทำที่บ้าน
ที่มีห้อยแล้วโยงระยางอยู่เห็นไหมเห็นไหม
เขาก็ยัด
ห้อยห้อยอยู่อ่ะ
เขาก็เอาเออเขาก็ยัดอยู่ที่บ้านใช่ไหมไส้กรอกอีสาน
มันมีข่าวข่าวหนึ่งอ่ะ
เขาก็ทำอยู่หลังบ้านอ่ะ
มันมีข่าวหนึ่งไอ้ที่รถขายไส้กรอกอีสานเนี่ย
ครับ
นะไอ้ซาเล้งเนี่ยมันเป็นสายสายใช่ไหมยาวๆใช่ไหม
ใช่ใช่
มันมีสายหนึ่งเนี่ยเลี่ยพื้นไปนะ
อ๋อ
มันหล่นลงมา
<laughs> ครับ
จากรถเนี่ยผมเคยเห็นข่าวนะดูหาคลิปหาคลิปสิ
เออ เออ
นะครับเนี่ยมันมีสายหนึ่งอะมันเลี่ยลงมาแล้วก็เลี่ยพื้นไปแบบนี้คนก็ขับก็ขับไปแต่ว่าไอ้สายที่ว่ามันก็
ครับ
เลี่ยพื้นไปแบบนี้
อ๋อ
เออ
แล้วก็
แล้วก็เอามาม้วนขึ้นมาเอามาย่างย่างขายต่อ
เอามาขายต่อ <chuckles>
กินไปไม่กบกบเก็บเก็บกรวดอะพี่
เออ
โอ้โหสตรีทฟู้ดจริงๆ
เออ เออใช่
ครับ
สตรีทบนพื้นถนนเลย
ใช่ใช่ เออ